สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Binary Truth EP 3 ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่เทรดเดอร์ทุกคนต้องเจอ นั่นคือการรับมือกับอารมณ์หลังเทรดแพ้ stop loss เรื่องนี้สำคัญกับจิตวิทยาการเทรดมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ สวัสดีครับ Truth สำคัญมากครับ การแพ้เป็นเรื่องปกติในการเทรด แต่การแพ้แล้วเราตอบสนองยังไงต่างหากที่สำคัญกว่า เพราะมันส่งผลต่อการเทรดครั้งต่อไปและแผนระยะยาวของเราครับ เราได้ดูวิดีโอตัวอย่างกันแล้ว ซึ่งบางครั้งการเทรดอาจจะไม่เป็นไปตามที่คิด แม้เราจะวิเคราะห์มาอย่างดี อารมณ์แรก ๆ ที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ แน่นอนครับ อารมณ์แรกคือความผิดหวังและความหงุดหงิด บางคนอาจจะรู้สึกโกรธตัวเอง โกรธตลาด หรือแม้กระทั่งโกรธกลยุทธ์ที่ใช้ครับ สิ่งนี้อันตรายมาก เพราะมันอาจนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างเทรดล้างพอร์ต หรือแก้แค้นตลาดครับ นั่นคือจุดที่วินัยเรื่อง stop loss เข้ามามีบทบาทสำคัญใช่ไหมครับ ถูกต้องครับ stop loss ไม่ได้มีไว้แค่จำกัดการขาดทุนเท่านั้น แต่ยังมีไว้ปกป้องสภาพจิตใจของเราด้วย เมื่อเราแพ้และถึงจุด stop loss ที่กำหนดไว้ เช่น แพ้ 2 ไม้หยุดหรือขาดทุนเท่านี้หยุด มันคือสัญญาณเตือนให้เราหยุดพักทันที ไม่ว่าอารมณ์ตอนนั้นจะร้อนแค่ไหน การหยุดคือการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดครับ แล้วเราควรจัดการกับอารมณ์เหล่านั้นยังไงในระหว่างที่พักครับ ขั้นแรกคือ ยอมรับครับ ยอมรับว่าเราแพ้ในไม้ทับวันนั้นๆ ไม่ต้องไปโทษใคร ขั้นที่ 2 คือ ถอยห่างจากจอไปทำอย่างอื่นที่ช่วยให้ผ่อนคลาย เช่น ออกไปเดินเล่น ฟังเพลงหรือทำกิจกรรมที่ชอบ ขั้นที่ 3 คือ ทบทวนอย่างมีเหตุผลครับ เมื่อใจเย็นแล้วค่อยกลับมาดูว่า เราทำอะไรผิดพลาดไป การแพ้ไม่ใช่ความล้มเหลวนะครับ มันคือบทเรียนที่จะทำให้เราเก่งขึ้นครับ ฟังดูแล้วคือการแยกตัวออกจากอารมณ์ แล้วกลับมามองภาพรวมอย่างมีสติใช่ไหมครับ ใช่เลยครับ การรับมือกับ stop loss อย่างถูกวิธี คือการเปลี่ยนจากอารมณ์เชิงลบ ให้กลายเป็นข้อมูลเพื่อการเรียนรู้ครับ เมื่อเราสามารถควบคุมอารมณ์หลังการแพ้ได้ เราก็จะสามารถรักษาวินัยในการเทรดในระยะยาวได้ดียิ่งขึ้นครับจำไว้ว่าการรักษาวินัยสำคัญกว่าการพยายามเอาคืนครับ ยอดเยี่ยมมากครับ ขอบคุณอันฟ้าสำหรับคำแนะนำดีๆครับ และขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตาม Binary Truth หวังว่า EP 3 นี้จะเป็นประโยชน์ในการรับมือกับความท้าทายทางอารมณ์ในการเทรดของทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ